แก้มห้อยร่องแก้มร่องมุมปากลึกแก้ได้ด้วยการ Wax หน้าค่ะ ที่ครูธัญถืออยู่นะคะ ที่เห็นเป็นไม้ไม้อย่างนี้ไม่ใช่ไม้ไอติมนะจ๊ะแต่เป็นไม้ Wax ค่ะ แล้วตรงนี้ก็เป็นน้ำตาลนะคะ ซึ่งนำเข้ามาจากประเทศเกาหลีและการ Wax หน้านะคะ มันสามารถช่วยแก้ปัญหาร่องแก้มลึกได้ยังไงคะครูธัญคุณรู้ไหมคะหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ผู้หญิงเราเนี่ยแก้มป่องๆแล้วห้อยลงมาคล้อยย้อยย้วยลงมานะคะ เกิดจากอาการน้ำเหลืองคั่ง น้ำเหลืองคือซากเซลล์ต่างๆ ที่มันเสื่อมสภาพนะคะ เมื่อมันคลั่งมันเสื่อมสภาพนะคะ มันมาถูกกองรวมกัน มันจะห้อยๆออกมาเนี่ยคุณคิดสภาพอยู่มันห้อยๆห้อยๆห้อยๆเป็นลูกๆออกมานะคะ แล้วถ้ามันอยู่ตรงนั้นนานๆนะคะ ผิวของเราตรงนั้นนะคะ ผิวจะเสียแล้วก็ผิวจะแบบแพ้ง่ายบอบบางได้ง่ายมากๆ ฉะนั้นนะคะ วันนี้ครูธัญจะพามาเรียนรู้เคล็ดลับนะคะ วิธีการ Wax หน้าซึ่งครูธัญไปเรียนมาจากประเทศเกาหลีเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าในประเทศไทยไม่มีมาดูกันเลยค่ะว่ามันแก้ปัญหาร่องแก้มลึกย้ำนะว่ามันแก้ได้แบบเห็นผลลัพธ์แบบ คือครั้งแรกเริ่มเห็นแล้วอะแล้วร่องลึกๆคือมันตื้นได้เลย อันนี้มันเจ๋งมากๆนะคะ อยากบอกว่ามันเจ๋งมากๆ มาดูกันค่ะ Wax นะคะจะเป็น Wax น้ำตาลซึ่งนำเข้าจากประเทศเกาหลีนะคะ จะไม่เป็น Wax ร้อนนะคะ เราจะแตะลงไปที่ผิวหน้า ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะ ผิวหน้าของคนเราเนี่ยมันจะมีอุณหภูมิความร้อนอยู่แล้ว พอมาแตะตรงนี้นะคะ Wax มันจะละลายเองนะคะ เราจะรอให้ Wax ละลายก่อน พอหลังจาก Wax ละลายแล้วนะคะ เราจะค่อยๆลากนะคะ จับผิวหน้าไว้ ขึ้นมาตรงร่องนะคะ ผู้หญิงเราจะมีปัญหาร่องแก้มร่องมุมปาก ขึ้นมาได้เลยช่วงนี้ หลังจากนั้นนะคะ เราจะกระตุ้นค่อยๆใช้ไม้นะคะ กระตุ้น มันจะช่วยร่องแก้มลึกได้ดีนะคะ คนที่มีปัญหาเรื่องร่องแก้มลึก เวลา Wax อย่างนี้นะคะหนึ่งเลยช่วยกระตุ้นการทำงานของต่อมน้ำเหลือง และร่องที่มันลึกนะคะ พอเราดึงอย่างนี้นะคะร่องมันจะตื้นขึ้นและผิวมันจะฟูขึ้นนะคะ ตรงนี้นะคะท่านี้นะคะเราสามารถแก้ได้ทั้งร่องแก้ม แล้วก็ร่อง มุมปาก เวลาทำนะคะ เก็บแบบนี้เลย ค่อยๆกระตุ้นนะคะ สำหรับผู้หญิงที่หน้าห้อยคล้อยย้อยมากนะคะ เราก็ต้องใช้นิ้วมือดึงผิวนะนิดนึง หรือหน้ากระชับยังไงเราก็ต้องมืออีกฝั่งหนึ่งดึงตึงไว้นะคะ ข้อที่ไม่ควรทำเลยและห้ามทำคือห้ามใช้ Wax ร้อนในการทำเด็ดขาด ให้ใช้ Wax ในอุณหภูมิปกติ คนที่ร่องแก้มลึกนะ ร่องน้ำหมากลึกนะคะ เราก็เน้นได้ นะคะ ฟืบแล้วก็ดึงออก สังเกตนะคะผิวบริเวณตรงช่วงนี้จะฟูขึ้นร่องที่ลึกนะคะมันก็จะตื้นขึ้นผิวจะฟูขึ้นแดงๆตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะคะพอเลือดไหลเวียนดีนะคะมันจะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดนะคะตรงนี้ เห็นผลลัพธ์ได้แบบชัดเจนอย่างง่ายๆเลยนะคะด้วยการ Wax หน้ายกกระชับสไตล์ของครูธัญนะคะสาวๆท่านไหนนะคะอยากที่จะเรียนรู้เป็นวิชาชีพนะคะพิมพ์คำว่าสนใจรายละเอียดได้เลยนะคะเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ทีมงานของเราส่งรายละเอียดไปให้ค่ะไม่ต้องบินไกลไปถึงเกาหลีนะคะมาเรียนที่เมืองไทยก็เรียนได้และได้รับใบ certificate จากสถาบันชั้นนำของประเทศเกาหลีนะจ๊ะและใครอยากที่จะเรียนนวดหน้ากัวซานะคะหรือ Wax หน้านะคะเกี่ยวกับผิวหน้าสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะอย่าลืมกดติดตามครูธัญไว้นะคะเพื่อไม่พลาดข่าวสารเทคนิคดีๆนะที่ทำให้หน้าคุณสวยโดยวิถีธรรมชาติบำบัดค่ะติดตามนะจ๊ะและเดี๋ยวเจอกันที่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย กด See First ไว้นะคะครูธัญสอนปั้นแบรนด์